สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Zoom Idol ค่ะ เวลานัดพบที่เราจะได้มารับฟังมุมมองการใช้ชีวิตเชิงบวกนะคะ โดยมีหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ เป็นต้นแบบแล้วก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตค่ะ ส่งหัวใจนะคะทักทายเลยนะคะ สมาชิกรายการ Zoom Idol ทุกท่านค่ะ ที่กำลังติดตามรับชมอยู่ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทั้งช่องทาง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และทางเว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเปิดมารับฟังรายการ Zoom Idol นะคะ เราก็จะได้แนวความคิดดีๆ หรือว่าหลักที่จะทำให้เรานั้นมีหนทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องแล้วก็ดีงามมากๆเลยค่ะ และต้องบอกว่าความสุขที่แท้จริงของคนเราที่ต้องการนั้นนะคะ ไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าคำสรรเสริญเยินยอจากคนรอบข้างค่ะ แต่อยู่ที่ความพอใจที่มีต่อชีวิตของเราเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนั้นก็คือมีความพอใจในสิ่งที่เรามี หรือว่าสิ่งที่เราเป็นย่อมมีความสุขได้เสมอค่ะ และก็ความสุขที่สุดนั่นก็คือการที่ใจของเรานั้นสงบหยุดและนิ่งเช่นเดียวกันนะคะ เช่นเดียวกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ ที่มีความสุขที่เกิดจากการประพฤติปฏิบัติธรรม และก็พร้อมแล้วที่จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกรายการ Zoom Idol ได้รับฟังนะคะ ขอต้อนรับคุณพรวิภาสุภสรหรือว่าคุณน้อยหน่าค่ะ ผู้ประสานงานโครงการสมาธิแก้ว กองปฏิบัติธรรมสำนักเผยแผ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พิธีกรนะคะ และก็สวัสดีชาวแฟนคลับนะคะ ชาวรายการ Zoom Idol ทุกท่านนะคะ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกคุณน้อยหน่านะคะ ในการที่เราจะพูดคุยกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้สอบถามก่อนเลยในส่วนของการเป็นผู้ประสานงานโครงการสมาธิแก้ว กองปฏิบัติธรรมสำนักเผยแผ่เนี่ย คุณน้อยหน่ารับบุญหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะก็รับบุญในส่วนของผู้ประสานงานโครงการนะคะ ก็เพิ่งได้ดูแลโครงการแบบเต็มที่นะคะ ก็หลังจากที่พี่ๆถ่ายทอดมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงบุญของเราค่ะ ก็ปีนี้ก็เป็นปีที่สองนะคะ ที่ได้ดูแลเป็นผู้ประสานงานโครงการค่ะ ก็ตั้งแต่อ่าดูแลในเรื่องของการรับสมัครสัมภาษณ์น้องในแต่ละปีค่ะ แล้วก็รวมถึงกำหนดการหลักสูตรต่างๆของการอบรมค่ะ ดูแลในเรื่องของความเป็นอยู่นะคะ เมื่อที่น้องเข้าโครงการ ก็เรียกว่าแทบจะทุกๆอย่างเลยค่ะ
อืมนะคะต้องบอกว่าเป็นโครงการที่หลายๆคนเนาะได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็มีต้องบอกว่ามีแนวทางในการที่จะโอ้โหหาหนทางชีวิตแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็มีความรักในการปฏิบัติธรรมมากขึ้นด้วยเนี่ยนะคะต้องบอกว่าเป็นโครงการดีๆมากๆเลยถ้าเปิดรับสมัครแล้วเนี่ยสมาชิกรายการ Zoom Idol ก็อย่าลืมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการได้นะคะทีนี้ค่ะอยากให้สมาชิกรายการหรือว่าคนที่รับชมอยู่เนี่ยได้รู้จักน้อยหน่ามากขึ้นนะคะตัวตนก่อนที่จะมีโอกาสมารู้จักกับวัดพระธรรมกายตอนนั้นเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะก็อ่าได้มารู้จักวัดธรรมกายก็รู้สึกว่าจะอายุยังน้อยนะคะ ก็แบบประมาณ สิบสอง สิบสาม ก็ก็เริ่มที่จะรู้จักแล้วนะคะ แต่ว่าจริงๆก็เหมือนเกี่ยวพันในต่างๆนะคะของวัดได้เข้าร่วมโครงการต่างๆค่ะ จริงๆก็ตั้งแต่แบบชั้นประถมเลยค่ะ ประถมปีที่สอง ปีที่สามค่ะ ก็มีโครงการโครงการหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นการเขียนบันทึกความดีค่ะของทั้งตัวเองแล้วก็ของคนรอบข้างนะคะ เหมือนสอนให้เราได้ปรับดีผู้อื่นนะคะ ซึ่งตอนนั้นมีชื่อโครงการว่าโครงการบ้านแสงสว่างค่ะ ก็ได้ทำตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็เพิ่งมาทราบตอนโตค่ะ ว่าโครงการนี้ก็คือของของวัดพระธรรมกายค่ะ แล้วก็มีโอกาสมาอีกที่นึงนะคะ ก็คืออ่าโครงการเด็กดีวิสตาค่ะ ก็เป็นเด็กดีวิสตารุ่นแรกเลยนะคะ ก็ตอนนั้นอยู่ประมาณชั้นมัธยมปลายค่ะ ประมาณมสี่ค่ะ ที่ได้มาวัดครั้งแรกนะคะ ในวันรวมพลเด็กดีวิสตาค่ะ
อืมแล้วย้อนกลับไปถามหน่อยนะคะในส่วนของตอนที่เริ่มรู้จักกับวัดตั้งแต่เด็กๆตอนแต่ตอนนั้นเรายังไม่รู้เนาะว่าเป็นวัดพระธรรมกายเนี่ยตอนนั้นอัธยาศัยของเราหรือว่าความเป็นอยู่ของเราหรือว่าเป้าหมายของตัวเองตอนเด็กๆเนี่ยเราคิดเราฝันไหมว่าเราอยากทำอะไรหรือว่าเรามีความฝันแบบตอนเด็กๆเป็นยังไงหรือว่าความสุขในชีวิตตอนนั้นเนี่ยมันเป็นยังไง
ค่ะ ซึ่งในตอนนั้นค่ะ ก็เป็นคนที่แบบนิ่งๆเงียบๆ อัธยาศัยก็แบบก็เป็นคนที่รู้สึกว่ามีความสุขกับการอยู่คนเดียวด้วยความที่เป็นลูกคนเดียวด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ใช่ค่ะ ก็มีวิถีชีวิตก็คือแบบแค่ที่บ้านที่โรงเรียนเนี้ยค่ะ แล้วก็อาจจะทำกิจกรรมในโรงเรียนบ้างค่ะ ก็ไม่ได้แบบ อ่า มีกิจกรรมอะไรที่มากมายค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเนี่ยค่ะ ก็มีตามคุณยายไปวัดบ้าง ไปทำบุญวันหยุด หรือว่าวันพระประมาณนี้ค่ะ แต่ก็ไม่ได้แบบที่จะมาเข้าใจในเรื่องของแบบการรักษาศีลนะคะ หรือว่าการทำกิจวัตรกิจกรรมอื่น ๆ ค่ะ
อืม ก็คือเด็กๆทั่วไปเนาะ แต่ก็ยังดีที่มีโอกาสได้รู้จักวัฒนธรรมชาวพุทธโดยการตามคุณยายเข้าวัด แล้วทีนี้พอเห็นบอกว่ามารู้จักกับวัดพระธรรมกายเนี่ย เริ่มครั้งแรกเลยก็คือโครงการเด็กดีวีสตาร์ ตอนนั้นใครเป็นคนชักชวนให้คุณน้อยหน่าได้มีโอกาสเข้าไปในโครงการนี้คะ
ตอนนั้นเป็นคุณครูผู้ประสานงานโครงการวีสตาร์ที่โรงเรียนค่ะ ก็เป็นคุณครูเด่นพงษ์ใจหาญค่ะ แล้วก็คุณครูกุสุมาธุลีจันทร์นะคะ ซึ่งก็ อ่า เหมือน เหมือนเพื่อนชวนอีกทีนึงนะคะ แต่จริงๆคุณครูก็ชวน ชวนแบบทั้งห้องค่ะ ก็คือมากันทั้งห้องเลย แต่ตอนนั้นก็คือมาเพราะว่ายังไม่ ยังไม่ได้รู้ว่า อ่า มันต้องทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาจริงค่ะ เขาก็มีบทฝึกให้เราได้ทำอย่างต่อเนื่อง แต่พอเราลองทำแล้วอะค่ะ บทฝึกกิจวัตรกิจกรรมต่างๆ มัน มันรู้สึกว่ามันใช่สำหรับเราค่ะ ก็คืออย่างเช่นการ อ่า ทบทวนศีลนะคะ ก่อนออกจากบ้านค่ะ แล้วก็อาจจะมีแบบนั่งสมาธิค่ะ กราบเท้าพ่อแม่ก่อนนอน แล้วก็การเก็บเครื่องนอนต่างๆเนี่ยค่ะ หลังจากตื่นนอนแล้ว ก็คือเป็นสิ่งที่เราอะยัง ยังไม่เคยทำ
อืม
มันก็รู้สึกว่าท้า ท้าทายดีเหมือนกันนะคะ
อืม
<chuckles>
อืม แล้วตอนนั้นพอเราทำแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง มันรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นภาระหรือว่ายากสำหรับเราเกินไปไหม
ถ้าในมุมของเด็ก ณ ตอนนั้นรู้สึกว่า เออ ทำแล้วก็สนุกดีค่ะพี่
อืม
แล้วก็มีเพื่อนๆที่ทำด้วยกัน แล้วก็จะมีการ อ่า ประเมินวัดผลคะแนนทุกสัปดาห์ค่ะ ก็คือคล้ายๆกับบันทึกของบ้านแสงสว่างเลยค่ะ ที่มีการจดบันทึกความดีของตัวเอง แล้วก็ของคนอื่นด้วยค่ะ แล้วก็จะมีในท้ายสัปดาห์ก็จะมีให้คุณครูประเมิน แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนเซ็นให้ด้วยค่ะ ว่าอันนี้เราทำจริงนะ ประมาณนี้ค่ะ
อืม แล้วพอเราเริ่มทำตอนนั้น ถึงว่า ถึงแม้ว่าจะยังเด็กๆเนี่ยนะคะ ลองสังเกตตัวเองไหมว่า เอ๊ะ เรามีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงไหม
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปรู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ทำกิจวัตรกิจกรรมนั้นนะคะ แล้วก็ได้นั่งสมาธิสิ่งที่เพิ่มมาเลยนะคะ อื่นๆก็อาจจะเคยทำไปบ้าง แต่สิ่งที่รู้สึกว่าเป็นสิ่งใหม่สำหรับชีวิตเราก็คือการนั่งสมาธิค่ะ ทำให้เวลาที่เราเรียนรู้สึกว่าจะ อ่า ตั้งใจแล้วก็เหมือนจดจ่อกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากยิ่งขึ้น ก็คือเหมือนมี มีสติ
อืม
ในทุกการทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ก็เลยชอบในเรื่องของการนั่งสมาธิแล้วก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นค่ะ
อื มโอ้โห ต้องบอกว่าเป็นโครงการดีๆนะคะ นี่ก็คือเด็กหนึ่งท่านที่พิสูจน์มาแล้วว่าการเข้าโครงการเด็กดีวีสตาร์เนี่ยสมาธิมีส่วนสำคัญเลย โดยเฉพาะเรื่องการเรียน แล้วได้มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อไหร่คะ
ครั้งแรกค่ะ คือวันรวมพลเด็กดีวีสตาร์ค่ะ อ่า รู้สึกว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งแรกที่ได้มาเจอสถานที่ที่ใหญ่มากๆนะคะ สำหรับเด็กในตอนนั้นค่ะ แต่สิ่งที่ประทับใจแล้วก็ไม่เคยลืมก็คือกิจกรรมการรวมพลที่ลานธรรมค่ะ ซึ่งวันนั้นครั้งแรกเป็นวันที่แบบฝนตกหนักมากๆเลยค่ะ แต่ทุกคนก็แบบยังอยู่ในลานธรรมค่ะ แล้วก็มีหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อค่ะ ได้นำนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมณตอนนั้น ซึ่งเราก็ยังเด็กค่ะ ก็ ก็ทำตามหลับตาเอาใจไว้ที่กลางแบบไม่ต้องคิดอะไร แค่ปล่อยใจสบายๆค่ะ แล้วก็ทำตามเสียงหลวงพ่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่ความรู้สึกหลังจากนั้นที่ได้ค่ะ ก็คือเกิดความเย็น เกิดความสบายที่กลางท้องเหมือนมีแสงค่ะ แต่ก็คือที่อยู่กันแบบเยอะมากๆค่ะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เรามีความสุขกับ กับการได้แบบหลับตาค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือยัง ยังไม่ทราบว่าไอ้ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ยค่ะ มันคืออะไรค่ะ
อืมแต่ก็คือเหมือนเรามีความสุขเนาะที่ได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมตอนนั้นแล้วเราก็เก็บไว้อยู่ในใจตลอดเวลาแล้วก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นแหละที่ให้น้อยหน่าได้มีโอกาสรู้สึกว่าเอออยากที่จะเลือกเส้นทางชีวิตแบบนี้แล้วหลังจากโครงการเด็กดีวีสตาร์แล้วได้มาร่วมกิจกรรมเอ่อมาวัดพระธรรมกายอย่างตลอดต่อเนื่องไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็ อ่า กิจกรรม วีสตาร์ ของโรงเรียนก็มีทุกปีเลยค่ะ ตั้งแต่หนูอยู่มแบบมสี่มห้ามหกค่ะ ซึ่งตอนมห้าค่ะ ก็ได้รับเลือกค่ะ เป็นตัวแทนของโรงเรียนค่ะ เข้าร่วมโครงการ วีสตาร์ไอดอล นะคะ ซึ่งเป็นโครงการระดับภาคนะคะ แล้วก็จะ อ่า คัดตัวแทนอีกทีหนึ่งค่ะ เพื่อไปต่อค่าย วีสตาร์ไทยแลนด์ระดับประเทศ ซึ่งแต่ละรุ่นค่ะ ก็จะมีความแบบเข้มข้น แล้วก็ปลูกฝังในเรื่องของวินัยพื้นฐานคุณธรรมเคารพวินัยเคารพอดทนค่ะ ซึ่งก็รู้สึกว่าเราได้มาเจอเพื่อนค่ะ ได้มาเจอ อ่า ในแบบรุ่นเดียวกันค่ะ ที่มีเป้าหมายเหมือนๆกัน แล้วก็ชอบทำในสิ่งที่เหมือนกันค่ะ ก็เข้าวัดมาเรื่อยๆเลยค่ะพี่ พอมีกิจกรรมพี่ๆเรียกรวมหรือว่าเรียกมา อ่า ช่วยงานรับบุญประมาณนี้ค่ะ เราก็จะก็มาตลอดต่อเนื่องเลยค่ะ จนจบมัธยมค่ะ
อืม อืมแล้วพอเรียนเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยใครๆก็บอกว่าโอ้โฮการเข้าก้าวเข้ารั้วมหาวิทยาลัยเนี่ยมันเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมากมายเลยตอนนั้นน้อยหน่าบอกว่าได้มีโอกาสเลือกเส้นทางให้ชีวิตแบบว่าไม่เขวเนี่ยนะคะตอนนั้นเนี่ยได้เข้าสู่เอ่อเส้นทางมหาวิทยาลัยยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนนั้นเหมือนตอนที่จบมัธยมศึกษาปีที่หก จบมหกกำลังจะเข้าปีหนึ่งค่ะ ก็มีโครงการของที่ลงไปในพื้นที่อะค่ะ เป็นโครงการบวชอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนค่ะ
อืม
ซึ่งปีนั้นน่าจะกำลังบูมใช่ไหมคะ ประมาณปีห้าสามค่ะ ก็ได้มีโอกาสไปเข้าร่วมนะคะ โดยการชวนของคุณครูที่โรงเรียนเหมือนกันค่ะ แล้วก็เพื่อนนะคะ ที่ ที่เป็นวิสตาด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็บอกว่าเป็นโครงการของวัดก็ลองไปดูค่ะ ก็ได้นั่งธรรมะปฏิบัติธรรม แล้วก็รู้สึกว่าเรามีความสุขกับตรงนั้น แล้วหลังจากนั้นเรื่อยมาเลยค่ะ ก็จัด อ่า หลายรุ่นมากๆเลยนะคะ รุ่น สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็เลยได้มีโอกาสไปรับบุญเป็นพี่เลี้ยงดูแลอุบาสิกาแก้วหน่ออ่อนค่ะ แล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่เรียนปีหนึ่ง ปีสองด้วยค่ะ แต่ก็ไม่ได้กระทบกับการเรียนนะคะ เราทำในช่วงเวลาที่เราว่างค่ะ บวกกับการทำกิจกรรมในมหาวิทยาลัย ก็คือชมรมพุทธค่ะ แต่ว่าก็อาจจะเป็นแนวที่แบบพาน้องๆทำกิจกรรม อ่า สวดมนต์ทำวัดเย็นค่ะ แล้วก็แบบปล่อยปลาจัดตักบาตรในวันสำคัญ ก็ประมาณนั้นค่ะ แต่ส่วนมากก็จะรับบุญอยู่ อ่า ช่วยพระอาจารย์ที่ศูนย์กัลยาณมิตรของจังหวัดมากกว่าค่ะ
โอ้โฮ ต้องบอกว่าเราเหมือนเป็น step step ในการที่จะเลือกชีวิต เรียก เลือกเส้นทางชีวิตเลย อะไรทำให้น้อยหน่ารู้สึกว่าการก้าวเข้ามาสู่เส้นทางเนี้ยมัน มันมีความสุขมากกว่าที่จะไปทำสิ่งต่างๆ อันนี้ใน ในมุมมองของน้อยหน่าเนาะ
ค่ะ ก็รู้สึกว่า อ่า ตอนเด็กก็เหมือนมีคำถามกับตัวเองค่ะว่าชีวิตของเราอะค่ะ เราจะเกิดมาเติบโตเพื่อแบบทำงานมีครอบครัวแค่นี้เฉยๆหรอหรือยังไงคะ
อืม
แล้วมันมีทางเลือกอื่นไหมที่เรา เราไม่ได้จำกัดอยู่แค่ว่ามีงานมีครอบครัวแค่นี้ค่ะ
อืม
แต่พอเจอเส้นทางนี้ก็รู้สึกว่า คือรู้สึกว่าใช่ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่ามีกิจกรรมหลายๆอย่างที่เราให้เราได้ลองได้รู้ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่เคยได้รู้มาก่อนด้วยค่ะ
โอ้โฮ ก็ต้องบอกว่าเป็นเส้นทางที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเส้นทางที่เราชอบแหละ แล้วก็เลือกที่จะมาเส้นทางนี้ จนกระทั่งได้มีโอกาสตัดสินใจมาอบรม
ใช่
อ่า สมาธิแก้วด้วย หลังจากเรียนจบตรงนี้ อธิบายให้ฟังหน่อยว่าทำไมเราถึงแบบตัดสินใจอยากจะเข้ามาสู่เส้นทางนี้อย่างเต็มที่
ค่ะ ก็คิดว่าชีวิตของเราเนี่ยค่ะ คือ เราไม่มีทางรู้ได้เลยค่ะว่าวันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปของเราจะเป็นยังไง แต่สิ่งที่อยากมาประคับประคองชีวิตของตัวเองอะค่ะ ก็คือแค่อยากมานั่งสมาธิเลยค่ะ เพราะว่าในช่วงของปีห้า ปีการศึกษาสุดท้ายค่ะ ก็คือฝึกงานทั้งปีเลยค่ะ อ่า เรียนคณะครุศาสตร์สาขาภาษาไทยค่ะ เป็นคุณครูนะคะ ซึ่งก็ปีห้าฝึกงานแบบเต็มที่ ได้มาวัดน่าจะแค่สองครั้งเองนะคะ ก็เลยพอเรียบร้อยจากการเรียนปุ๊บก็มาเข้าสมาธิแก้วเลยค่ะ นั่งสมาธิ สี่สิบสอง วันค่ะ ก็ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ก็รู้สึกว่าทำให้เราแบบนิ่งแน่นมากขึ้น แล้วก็รักที่จะปฏิบัติธรรมมากขึ้นค่ะ
อืม ก็คือรักในการปฏิบัติธรรมนั่นเองก็เลยเลือกเส้นทางนี้ แล้วพอเราเข้ามาสู่เส้นทางการอบรมโครงการสมาธิแก้วแล้วเราต่อ เราต่อความชอบของเราในเส้นทางนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ อ่า พอได้มาเรียนรู้สิ่งต่างๆค่ะ ในโครงการสมาธิแก้ว ซึ่งไม่ใช่เป็นเฉพาะของการปฏิบัติธรรมค่ะ แต่ก็ยังมีในส่วนของการฝึกตัวค่ะ แล้วก็มีบทฝึกต่างๆค่ะ
อืม
ของครูบาอาจารย์ แล้วก็แบบวัฒนธรรมของชาวพุทธ วัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์ค่ะ ก็คือคงไม่มีที่ไหนในโลกค่ะ ที่จะสอนตั้งแต่แบบเหมือนการปัดกวาดเช็ดถูการดูแลตัวเองสิ่งต่างๆที่เราคิดว่า เอ้ย เราทำได้ค่ะ แต่พอมาถึงจุดๆเนี้ยค่ะ สิ่งที่เรารู้มารู้สึกว่ามันไม่ใช่ค่ะพอได้มาเรียนรู้จริงๆ
อืม
ได้ลองทำด้วยตัวเองจริงๆ เกิดผลจริงๆค่ะ เริ่มตั้งแต่แบบเรื่องของความสะอาดระเบียบนะคะ ทุกอย่างก็คือจะนำผลไปสู่ใจของเรา เมื่อทุกอย่างเป็นระเบียบสะอาด เมื่อเรานั่งสมาธิค่ะ ก็จะเป็นสมาธิได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าประทับใจมากๆค่ะ
อืม อืม เราก็เลยเลือกเข้าสู่เส้นทางที่การได้มีโอกาสมารับบุญอย่างเต็มที่เลยตรงนี้ ได้ ได้มีความรู้สึกยังไงบ้าง พอเราได้มีโอกาสรู้สึกว่าอยากที่จะเข้ามาสู่เส้นทางนี้แล้วเนี่ย ทางครอบครัวเป็นอย่างไร หรือว่าเราตัดสินใจยังไง แล้วมันมีผลยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในตอนแรกก็คือยังไม่ได้มีแพลนหรือว่าตั้งเป้าหมายอะไรเลยค่ะ แค่คิดว่า อ่า เรามีความสุขกับ กับ กับตรงนี้กับที่นี่อะค่ะ แค่มีความคิดว่า อ่า เราอยากเป็นเหมือนพี่เขาอยากทำหน้าที่เหมือน พี่ พี่ๆก็คือพี่เลี้ยงค่ะ
อืม
แค่นั้นค่ะ แล้วก็ในโครงการค่ะ นอกจากจะมีนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมบทฝึกในเรื่องของนิสัยค่ะ ก็จะมีพี่ๆวาสิกาค่ะ อ่า ที่มาเล่าประสบการณ์ต่างๆนะคะ มาเป็นวิทยากรมาลงธรรมะให้กับน้องๆค่ะ ก็ได้มีโอกาสเจอกับพี่ พี่ต๊อกค่ะ พี่ต๊อกสุภัตรานะคะ ก็ได้ชวนอบรมโครงการบัณฑิตอาสาค่ะ แต่ถ้าในตอนนั้นก็ยังไม่รู้อยู่ดีค่ะว่าแบบบัณฑิตอาสาคืออะไร แล้วก็แบบต้องทำยังไงบ้างเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้มีเป้า แต่ว่าก็ตัดสินใจที่จะเข้ามาค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราอยากอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยากทำหน้าที่เหมือนพี่ๆ
อืม พอเราเข้ามาแล้วสิ่งที่เราได้เรียนรู้เห็นบอกว่าฝึกตน อันนี้สำคัญที่สุด ตรงนี้เป็นยังไงพอเราได้เรียนรู้เนี่ย การทำงานถ้าเราเรียนจบแล้วเราไปทำงานข้างนอกเราก็แค่ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ น้อยหน่าบอกว่าการมาอยู่ที่นี่เนี่ยนอกจากทำงานแล้วสิ่งที่เราได้ก็คือการฝึกตนเอง แก้ไขตัวเอง ตรงนี้อยากให้น้อยหน่าได้อธิบายให้ฟังหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ คือหนูรู้สึกว่าแบบสิ่งสำคัญของการมาอยู่วัดของเราจริงๆอะค่ะ ก็คือเรามีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบแบบหลักๆก็คือ หนึ่ง ก็คือรับผิดชอบดูแลตัวเองค่ะ สอง ก็คือรับผิดชอบงานหมู่คณะหรือว่างานองค์กรที่เราได้รับมอบหมายต่างๆค่ะ แต่ขอโฟกัสไปที่จุดแรกค่ะ งานของตัวเองก็คือ อ่า พัฒนาตัวเองในเรื่องที่บกพร่องนะคะ หรือว่าแบบนิสัยอะไรที่เราอยากแก้ไขค่ะ รวมถึงการทำกิจวัตรกิจกรรมประจำวันต่างๆค่ะ ความดีสากลนะคะ รวมไปถึงการเรียนรู้ธรรมะต่างๆค่ะ หากเรารับผิดชอบตัวเองนะคะ แล้วก็สามารถดูแลตัวเองได้ดี แล้วก็จะสามารถดูแลหมู่คณะได้ดีเช่นกันค่ะ ส่วนงานของหมู่คณะนะคะ
อืม
ซึ่งเรารับบุญอยู่ที่หน่วยงานไหนนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มที่นะคะ ไม่ว่างานนั้นจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆนะคะ ก็ให้มีสติแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ก็ตั้งแต่เข้าวัดมาค่ะ ก็ยังไม่มีวันไหนเลยนะคะ ที่คิดว่าเราตัดสินใจผิดพลาดค่ะ คิดว่าทุกๆวันมันคือความสุขของเรา หากเราใช้ชีวิตที่
อืม
อ่า วันไหนที่เรารู้สึกว่า เอ้ย แฮปปี้ เรามีความสุข วันนั้นนะคะ คือวันที่เราได้กำไรชีวิต แต่ถ้าวันไหนค่ะ ที่เรารู้สึกแบบท้อหรือว่าทุกข์ใจนิดๆนะคะ วันนั้นทั้งวันก็คิดว่าเราขาดทุนแล้วนะคะ ฉะนั้นค่ะ ก็เก็บความสุขในทุกบุญแล้วก็ทุกอย่างที่ได้ทำค่ะ
อืม ตรงนี้แนวคิดดีมากเลยนะ เหมือนเรามองชีวิตในด้านบวก ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ให้เราอยู่บนพื้นฐานของความสุข ใช่ไหม พอเรามีความสุขใจเรามีความสุขแล้วเนี่ย มันก็จะพาทุกอย่างให้มีความสุขไปด้วย และเห็นบอกว่าสิ่งต่างๆที่นำมาปรับใช้กับตัวเองก็มีมากมายเลย ในส่วนของน้อยหน่าเนี่ยได้นำธรรมะอะไรมาปรับใช้กับตัวเองบ้างคะ
อ่า สิ่งที่นำมาปรับใช้กับตัวเองค่ะ ก็เป็นเรื่องของ การที่เรามาอยู่วัดค่ะ ทุกวันค่ะ ก็ถามตัวเองทุกวันที่ตื่นมาเหมือนกันค่ะ เหมือนทบทวนเป้าหมายของเราค่ะ ว่าการที่เรามาอยู่ตรงนี้จริงๆคือเพื่ออะไร เรามาเพื่อเอาบุญ เรามาเพื่อปฏิบัติธรรม เรามาเพื่อทำความดี เราได้ทำเป้าหมายในสิ่งที่เราอยากทำนั้นจริงๆหรือเปล่าค่ะ
อืม
แล้ววันนั้นถ้าหากแบบเรามีแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งดีๆอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้เรามีแรงตลอดทั้งวันที่เราอยากจะทำทุกอย่างให้มันดีและก็ดีที่สุดค่ะ
อืม นะคะ โอ้โฮ ต้องบอกว่าเป็นเป้าหมายที่ คือถ้ามองจากมุมมองของ ของคนทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะ อืม ไม่ ไม่ อาจจะไม่แน่ใจไม่เห็นภาพ แต่คือน้อยหน่าบอกว่าเลือกเส้นทางนี้เนี่ยเพราะว่าเรามีความสุขแล้วเราก็สุขใจที่ได้พัฒนาตัวเองเรื่อยๆในทุกๆงานที่หมู่คณะได้มอบหมายให้เราได้ทำ โอ้ ตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวดีๆมากๆเลย แล้วในส่วนของการทำหน้าที่เราเห็นบอกว่าตอนนี้มีความสุขกับการทำหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง คอยที่จะปลูกฝังคนรุ่นใหม่ๆ น้องๆรุ่นใหม่ๆที่เข้าโครงการมาเนี่ย ให้เขามี เอ่อ เป้าหมายในชีวิตตรงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็งานพี่เลี้ยงค่ะ ก็เหมือนคืองานดูแลคนด้วยความที่เราเรียนครูมาก็ น่าจะมีในส่วนของความชอบอยู่ค่ะ
อืม
แล้วก็เป็นงานที่หลากหลายมากค่ะ แต่ทุกครั้งค่ะที่เราได้สอนน้องที่เราได้นำเรื่องราวที่เราได้รับมาจากพี่ๆค่ะ ถ่ายทอดให้กับน้องๆ ก็คือเหมือนเป็นการเรา สอนตัวเองไปในทุกวัน แล้วก็ทบทวนตอกย้ำตัวเองไปในทุกวันทำให้เป้าหมายของการรับบุตรในแต่ละวันค่ะ คือมันชัดขึ้นชัดขึ้นว่าเราอยู่ตรงเนี้ยเพื่ออะไรนะคะ
อืม
ทุกครั้งที่เราสอนน้องมันก็เหมือนเป็นการแบบได้สอนตัวเราเองด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่อ่าแม้ว่าในรุ่นของของหนูจะแบบมาไม่ทันในยุคของคุณยายอาจารย์เนี่ยค่ะ แต่ก็ยังมีคำสอนค่ะ แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆค่ะ ที่ถ่ายทอดจากพระอาจารย์แล้วก็พี่ๆนะคะ นำมาจนสู่รุ่นพวกหนูนะคะ ซึ่งก็เป็น รู้สึกว่าเป็นคลังความรู้ที่แบบหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะ เป็นวิชาวัฒนธรรมชาวพุทธต่างๆค่ะ ที่ให้เราได้ยึดถือปฏิบัตินะคะ รวมไปถึงสิ่งต่างๆนะคะ ที่เรานำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็การปฏิบัติธรรมของเราด้วยค่ะ
อืม นะคะ ตรงนี้ก็ได้ไอเดียดีๆมากๆเลยนะคะ พอได้สอนน้องแล้วก็เหมือนเป็นการฝึกตัวเองด้วย ย้ำตอกย้ำให้กับตัวเองได้ เอ่อ ต้องบอกว่าตอกย้ำให้แน่นมากขึ้นน่ะ พื้นฐานของเรานะคะ ทีนี้ต้องบอกว่านะเนี่ยก็เลือกชีวิตมาตั้งแต่มัธยมแล้วเนาะว่าอยากที่จะเข้ามาสู่เส้นทางนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้ามาสู่เส้นทางนี้จริงๆ ความรู้สึกจากใจเลยค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับเราบ้างคะ
อ่า คิดว่าสิ่งแรกเลยค่ะ เหมือน เหมือนได้ชีวิตใหม่ เหมือนทำให้เรามีเป้าหมาย มีแรงบันดาลใจในทุกๆวันที่เราอยากจะทำความดีค่ะ
อืม
รู้สึกว่าเราเจอความหมายที่แท้จริงของชีวิตค่ะ ที่เราได้มาอยู่ในจุดๆนี้ค่ะ เหมือนทำชีวิตของเราในทุกวินาทีให้คุ้มค่าแล้วก็เกิดประโยชน์อันสูงสุดนะคะ ก็ทั้งกับตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยค่ะ ซึ่งคิดว่าถ้าเราไม่เจอวัด ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ แต่ว่าณจุดๆนี้ค่ะ เราเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่โชคดีนะคะ ที่ได้รับโอกาสค่ะจากพระอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่แบบคอยประคับประคองนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ จนมาถึงวันนี้นะคะ
อืมนะคะ แล้วในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเอ่อเป้าหมายในอนาคตของน้อยหน่าเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับข้อคิดข้อธรรมที่นำมาใช้กับตนเองในทุกๆวันนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือมีสติฝึกให้มีสติอยู่กับตัวได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็ทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ทำทุกวันให้เป็นวันของเราค่ะ ถ้าเราคิดว่าในหนึ่งวันนั้นนะคะ มันคือวันของเรา เราจะทำสิ่งนั้นทั้งวันได้อย่างมีความสุขแล้วก็เต็มที่มากๆนะคะ คิดว่าอยากจะเอาใจมาอยู่กับตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ
อืมนะคะอันนี้ก็คือหลักสำคัญที่เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจเข้ามาเส้นทางนี้ก็เพราะเราอยากที่จะฝึกบทฝึกทุกอย่างเพื่อที่จะฝึกปฏิบัติธรรมนั่นเองเอาทีนี้พูดถึงโครงการสมาธิแก้วหน่อยว่าเปิดรับสมัครอะไรอย่างไรใครที่ฟังแล้วแหมอยากที่จะมีโอกาสแบบน้อยหน่าบ้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะรายละเอียดโครงการ
ค่ะ สำหรับ อ่า โครงการสมาธิแก้วนะคะ ซึ่งปกติทุกปีนะคะ ก็จะเปิดในช่วงของการปิดเทอมค่ะ ของน้องๆในระดับอุดมศึกษานะคะ ก็เป็นรุ่นปกตินะคะ ก็จะนั่งสมาธิ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็รับตั้งแต่อายุ สิบแปด ถึง สามสิบห้า ปีเลยนะคะ สำหรับรุ่นพิเศษนะคะ ก็จะรับตั้งแต่อายุ สิบแปด จนถึง ห้าสิบ นะคะ หรือว่าถ้ามากกว่านั้น แต่ถ้ายังนั่งไหวก็คุยกันได้นะคะ เป็นรุ่นพิเศษค่ะ ซึ่งในปีนี้ก็เดี๋ยวรอดูแพลนอีกทีนึงนะคะ
อืม
ว่าจะจัดช่วงไหน ถ้ามีก็จะรีบแจ้งให้ไวเลยค่ะ แต่ก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารค่ะ ของสมาธิแก้วนะคะ ได้ที่เพจ Facebook สมาธิแก้วนะคะ
อืมนะคะก็เป็นโครงการดีๆต้องบอกว่าโอ้ตอนนี้นี่เปิดขยายเอ่อรุ่นมากขึ้นนะไม่แน่ <laughs> พี่แอนอาจจะมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการแล้วพอขยายเอ่อ อ่า ขยายรุ่นเนี่ยนะคะ อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะ สำหรับโครงการสมาธิแก้วที่สามารถเปลี่ยนให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีชีวิตที่มีความสุขได้นะคะ วันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะ คุณพรวิภาสุภสร หรือว่าคุณน้อยหนานะคะ ที่มาร่วมเปิดใจแล้วก็มาสร้างแรงบันดาลใจดีๆ มาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Zoom Idol ของเราในวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะ เรื่องราวดีๆที่แขกรับเชิญของเราได้ทิ้งท้ายเอาไว้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยว่าเราจะหาเป้าหมายหรือว่าแรงบันดาลใจในการทำความดีในยุคสมัยนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และเป้าหมายแล้วก็แรงบันดาลใจที่จะทำให้เราเป็นคนดีหรือทำความดีนี้เกิดขึ้นได้จากใจที่เป็นสมาธิใจที่มีความสุขแล้วก็อยากจะแผ่ขยายออกไปให้กับคนรอบข้างได้รู้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ มีโครงการดีๆเปิดแล้วก็มาสมัครเข้าร่วมโครงการกันหรือว่าพัฒนาจิตใจของเราให้ดียิ่งขึ้นไปค่ะ วันนี้ต้องลาสมาชิกรายการ Zoom Idol ทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ